เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าพวกเราทุกคนมีเซลล์ที่จะเกิดเป็นมะเร็งขึ้นในร่างกายทุกวัน เซลล์เนื้อร้ายหรือเซลล์มะเร็งนะคะ ก็คือเซลล์ปกติของเราเนี่ยค่ะ ที่แปลงร่างไปค่ะ เป็นเซลล์ที่ผิดปกติค่ะ แล้วก็มีการแบ่งตัวตลอดจนร่างกายเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เกิดได้ทั้งปัจจัยภายในค่ะ อย่างเช่น การผิดปกติของสสารพันธุกรรมตั้งแต่แรกเกิด และปัจจัยภายนอกนะคะ การใช้ชีวิตจากสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ ในทุกวันนะคะ ร่างกายของเราค่ะ ก็จะมีการเกิดขึ้นของเซลล์ใหม่ในร่างกายค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากร่างกายของเราค่ะจะมีกลไกการป้องกันในระดับเซลล์ และมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่คอยปกป้องเซลล์และร่างกายทำให้เซลล์ที่ผิดปกติไม่เกิดเป็นเซลล์มะเร็งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆควรรักษาสุขภาพค่ะ การกินการใช้ชีวิตนะคะ และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ใส่ใจดูแลสุขภาพเพื่อให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคภัยต่างๆค่ะ